นี่คือรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกผลิตโดยบริษัทผลิตวิดีโอเกม อี วี ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ ความเชี่ยวชาญด้านยานยนต์ระดับท็อปของญี่ปุ่น เตรียมเปิดตัวบุกตลาดในเร็วๆนี้ หากจะพูดถึงแบรนด์ sony เชื่อว่าหลายคนคงจะนึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง โทรศัพท์ หรือค่ายภาพยนตร์ แต่เชื่อหรือไม่ว่า sony เองก็มีรถยนต์ไฟฟ้าเป็นของตนเอง เช่นเดียวกันกับเสี่ยวมี่ที่เพิ่งเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของตนเองไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา รวมไปถึง Apple ที่มีแผนสำหรับการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า โดยคาดว่าจะพร้อมเปิดตัวภายในปี สองพันยี่สิบแปด โดยข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดตามรายงานของ Nikkei Asia รายงานว่า Sony วางแผนเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าในพิกัด Compact เอส ยู วี และซีดานไฟฟ้าราคาประหยัดสำหรับการแข่งขันกับ Tesla ภายในปี สองพันสามสิบ สำหรับ Sony นั้นหากเราย้อนไปเมื่อราววันที่ หก มกราคม สองพันยี่สิบ ในงาน Consumer Electronics Show ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกา โดยในการดังกล่าวทาง Sony ได้จัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ด้วยการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของค่ายอย่าง Sony Vision S ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ายได้จัดตั้งบริษัทลูกสำหรับการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ภายใต้ชื่อ Sony Mobility Incorporated และมีการจับมือกับ Honda ค่ายยานยนต์ระดับท็อปของญี่ปุ่น เกิดเป็น Sony Honda Mobility Incorporated ในปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสองบริษัทประกาศความร่วมมือเซ็นสัญญาจับมือร่วมกันตั้งบริษัทเพื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทาง Honda นั้นจะรับผิดชอบในส่วนของตัวถังรถ เทคโนโลยีการผลิต และการบริการหลังการขาย ขณะที่ Sony นั้นจะรับผิดชอบในส่วนของระบบการจัดการ ระบบปฏิบัติการ ระบบการสื่อสาร ระบบความบันเทิง และระบบที่เกี่ยวข้องกับการจัดการตัวรถ ซึ่งก็เรียกได้ว่าแย่งงานกันทำตามความถนัดนั่นเอง ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสาม ทางค่ายได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าต้นแบบคันแรกที่พัฒนาร่วมกัน ภายใต้ชื่อว่า Afeela โดยการออกแบบภายนอกโดยรวมนั้นมีความคล้ายกันกับ Sony Vision S แต่ตัวรถถูกปรับให้ดูมีความเรียบง่ายมากขึ้น กระจังหน้าของรถมาพร้อมกับแถบจอ แอล อี ดี ที่สามารถเปลี่ยนสีหรือแสดงสถานะต่างๆของรถได้ เช่นสถานะการชาร์จแบตเตอรี่ ด้านข้างของรถเป็นดีไซน์ที่เรียบง่าย ล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วลายพิเศษ หลังคาส่วนท้ายลาดเอียงต่อเนื่องจนถึงตำแหน่งไฟท้าย ที่ใช้ดีไซน์เป็นเส้นตรงแนวยาวเชื่อมถึงกันทั้งสองฝั่ง เช่นเดียวกันกับภายนอก ภายในตัวรถออกแบบให้ดูเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีแบบแน่นครัน เริ่มจากพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบตัดหรือ yoke steering หน้าจอแสดงผลการขับขี่และหน้าจอ Infotainment ติดตั้งเต็มพื้นที่คอนโซลหน้า ด้านซ้ายและด้านขวานั้นเป็นหน้าจอแสดงภาพจากกล้องความละเอียดสูงแทนกระจกมองข้าง ส่วนผู้โดยสารตอนหลังนั้นจะมีหน้าจอความละเอียดสูงแยกให้ต่างหาก โดยการประมวลผลกลางของรถนั้น Sony ได้ร่วมจับมือกับ Qualcomm พัฒนาเทคโนโลยีที่เรียกว่า Snapdragon Digital Chassis ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังจากชิป Snapdragon ที่ทำหน้าที่รับข้อมูลจากเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่สิบห้า ตัวทั้งภายในและภายนอกตัวรถ สำหรับการประมวลผลระบบการขับขี่อัตโนมัติในระดับ แอล สอง พลัส และ แอล สาม ในบางพื้นที่ ส่วนด้านขุมพลังขับเคลื่อนของรถรวมไปถึงสเปคของแบตเตอรี่นั้น ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆออกมา แต่หากอ้างอิงในรุ่น Vision S ที่มาพร้อมกับมอเตอร์คู่ขนาด สี่ร้อย กิโลวัตต์ หรือประมาณ ห้าร้อยสามสิบหก แรงม้า ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สี่จุดเก้า วินาที ความเร็ว top speed ทำได้ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งคาดว่า Afeela นั้นก็น่าจะมีสเปคไม่แตกต่างไปจากนี้มากนัก สำหรับช่วงเวลาจำหน่ายของรถนั้นยังไม่ได้มีกำหนดที่แน่ชัด แต่ ซี อี โอ ของ เอส เอช เอ็ม หรือ Sony Honda Mobility อย่าง ยาสุฮิเดะ มิซุโนะ มีการวางแผนที่จะเริ่มรับคำสั่งซื้อล่วงหน้าในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปี จากนั้นจะเริ่มส่งมอบรถในปี สองพันยี่สิบหก โดยตลาดอเมริกานั้นจะเป็นตลาดแรกสำหรับการเปิดตัว ซึ่งเมื่อรวมกับแผนสำหรับการเปิดตัว Compact เอส ยู วี และซีดานไฟฟ้าราคาประหยัดอีก สอง รุ่นแล้ว รวมแล้วค่ายจะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า สาม รุ่นภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งคาดว่าจะประเดิมด้วยรุ่น Afeela ในราวปี สองพันยี่สิบหก ในตลาดสหรัฐอเมริกา ซึ่งในงาน ซี เอส สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ตัวรถถูกปรับในหลายๆจุด ไม่ว่าจะเป็นส่วนของไฟหน้าและกระจกมองข้างแบบธรรมดา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตัวรถเข้าใกล้สำหรับเวอร์ชันการผลิตจริงแล้ว และเพื่อลดต้นทุนในการวิจัยพัฒนารวมไปถึงการผลิต ทั้ง Afeela และ อี วี อีก สอง รุ่นนั้นจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน ด้านฝากฝั่งของคู่แข่งอย่าง Apple ล่าสุดมีข่าวความเคลื่อนไหวว่า โครงการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า หรือที่รู้จักกันในนามว่า Project Titan ถูกเลื่อนแผนการเปิดตัวออกไปอีกครั้ง โดยในครั้งนี้ถูกเลื่อนออกไปอีกจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด พร้อมกับการปรับลดความเข้มข้นในการพัฒนาระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ลงมาเหลือในระดับ สอง เท่านั้น รวมไปถึงมีรายงานจาก Bloomberg ว่าทางทีมผู้บริหารของ Apple กำลังถูกกดดันในเรื่องโปรเจกต์รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งถ้าหากไม่สามารถเปิดตัวได้ตามกำหนดในปี สองพันยี่สิบแปด โปรเจกต์ดังกล่าวก็มีโอกาสที่จะถูกยุติไปเลยเพื่อลดความเสียหายจากความไม่แน่นอน ขณะที่เสี่ยวมี่เจ้าพ่อเทคโนโลยีจากฟากฝั่งของจีน หลังการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของตนเองไปแล้วเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม ภายใต้ชื่อทางการตลาดว่าเสี่ยวมี่ เอส ยู เซเว่น ข่าวล่าสุดมีการเผยภาพรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวมากกว่า หนึ่งร้อย คัน ในลานจอดรถใกล้กับโรงงานในปักกิ่ง บ่งบอกว่าการผลิตจำนวนมากนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยเสี่ยวมี่ เอส ยู เซเว่น นั้นมาพร้อมกับความน่าสนใจหลายอย่าง ที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าที่จะเข้ามาสร้างจุดเปลี่ยนของวงการยานยนต์เลยก็ว่าได้ โดยในรุ่นท็อปสุดอย่าง Xiaomi เอส ยู เซเว่น Max มาพร้อมกับม้าฝูงใหญ่ขนาด หกร้อยเจ็ดสิบสาม ตัว แรงบิดสูงสุด แปดร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์คู่ วี หก เอส ที่เป็นเทคโนโลยีแบบ แปดร้อย โวลต์ ด้วยพลังการขับเคลื่อน สี่ ล้อ ช่วยให้ตัวรถสามารถทะยานจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ได้ใน สองจุดเจ็ดแปด วินาที และจาก ศูนย์ถึง สองร้อย ได้ใน สิบจุดหกเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุดของรถทำได้ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเพื่อสยบม้าทั้งฝูง ด้วยคาลิเปอร์เบรกจาก Brembo สามารถหยุดรถจากความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนหยุดนิ่งได้ในระยะ สามสิบสามจุดสาม เมตร และด้วยความแรงดังกล่าว ซี อี โอ ของค่ายได้กล่าวในงานเปิดตัวว่า รถยนต์ไฟฟ้าของพวกเขานั้น สามารถเอาชนะ Porsche Taycan Turbo ได้ในทุกย่านความเร็ว นอกจากความแรงแล้วในรุ่น เอส ยู เซเว่น Max ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลูกโต ด้วยแบตเตอรี่คิริน เอ็น เอ็ม ซี ของ ซี เอ ที แอล ที่มีความจุ หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง ช่วยให้ตัวรถสามารถเดินทางได้ไกลสูงถึง แปดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี นอกจากนั้นตัวรถยังสามารถรองรับแบตเตอรี่ความจุสูงขึ้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งจะช่วยให้รถสามารถเดินทางได้ไกลมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร และไกลขึ้นไปอีกที่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร เมื่อใช้ความจุแบตเตอรี่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง จากภาพรวมเราจะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมยานยนต์นั้นไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เฉพาะบริษัทรถยนต์หน้าเก่าเพียงไม่กี่ค่ายอีกต่อไป เนื่องจากบริษัทด้านเทคโนโลยีชั้นนำต่างๆทั่วโลกเล็งเห็นถึงการผสมผสานด้านยานยนต์และเทคโนโลยีที่ตนเองมีเพื่อสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่สมบูรณ์ได้มากกว่า ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า สามฝากฝั่งของเจ้าพ่อเทคโนโลยีจากฝั่งของญี่ปุ่นอย่าง Sony Apple จากฝั่งของอเมริกา และ Xiaomi จากฝากฝั่งของจีน ค่ายไหนจะประสบผลสำเร็จในการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่ากัน ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไป เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คิดว่าค่ายไหนน่าสนใจมากที่สุด คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ